ครับสวัสดีครับครับสำหรับเรื่องเล่าของบ้านที่หัวหินวันนี้ครับเราเจอกันวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของ บ้านเราก็คือเป็นวันครอบครัว ซึ่งเมื่อวานนี้ วันที่ สิบสาม เมษายนก็เป็นวันสงกรานต์เป็นมหาสงกรานต์ครับ ก็ของทุกปี สิบวันที่ สิบสาม เมษายนเราก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่สำหรับคนไทยแล้วก็สำหรับ การ มีกิจกรรมในเรื่องของมหาสงกรานต์ เราก็เริ่มกันตั้งแต่เมื่อวานซึ่งที่หัวหินก็มีความคึกคักมากครับก็มีการทำการละเล่นน้ำการ ทำกิจกรรมแต่ละที่ไม่ว่าเป็นที่ชายหาดหรือว่าเป็นตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ตามสถานที่ราชการก็มีกิจกรรมกัน ก็คึกคักดีครับเมื่อวานนี้ผ่านไปแล้วก็คึกคักดีแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญด้วยแล้วก็ เป็นวันที่ครอบครัวแต่ละครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันซึ่งในตัวผมเองนี่สมัยก่อนเนี่ย ผมกลับบ้านบ่อยครับคือผมเป็นคนกาฬสินธุ์อยู่อำเภอสาสขันก็จะมีถ้าเกิดว่าเทศกาลนี้ผมก็จะ กลับบ้านเพื่อที่ไป เยี่ยมเยียนพ่อแม่แล้วก็เจอพี่น้องเจอญาติญาติ ซึ่งแต่พอหลังจากที่ พ่อกับแม่เสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้ไปนานมากครับก็ปีนี้ก็ยังอยู่ที่หัวหินสำหรับบ้านที่หัวหินวันนี้ครับก็ มีการอัปเดตงานที่จะเล่าสู่ฟังว่า ในในส่วนของดีไซน์เนี่ยถึงไหนแล้ว ซึ่งในตัวของดีไซน์เนี่ยครับของงานที่เป็นงานบ้านที่หัวหินเนี่ยตอนนี้เรามีดีไซน์อยู่ทั้งหมดอยู่สองแบบก็คือเป็นแบบแรกก็คือเป็นแบบหลังคาทรงปัญญาแล้วก็แบบที่สองนี่ก็จะเป็นหลังคาดาดก็คือเป็นเป็นงานกล่อง ทำไมเราถึงคิด การทำงานที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะว่าในส่วนของ ตัวของ โปรเจกต์บ้านที่หัวหินเนี่ย ตัวที่เป็นสถานที่ก่อสร้างเนี่ยเราไม่ได้จัดสรรซึ่งเรามีที่ดินแค่หกแปลงซึ่งเราแบ่ง แปลงละประมาณหนึ่งไร่เนี่ยก็ก็แบ่งทั้งหมด หกแปลงแล้วก็แปลงที่หกเนี่ยก็จะมีพื้นที่เยอะหน่อยก็คือหนึ่งไร่กับหนึ่งงานแล้วก็เจ็ดสิบสามตารางวาซึ่งมีพื้นที่เยอะหน่อยโดยในการทำทำงานของเราเนี่ยเราก็จะมีการให้เลือกแบบได้เป็นสองแบบคือหลังคาแต่ว่าหลังคาเป็นสองแบบแต่ว่างานงานภายในเนี่ยของตัวอาคารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานตกแต่งหรือว่าฟังก์ชันของการใช้งานของตัวอาคารแต่ละห้องเนี่ย เราก็ยังใช้ รูปแบบเหมือนกันครับเหมือนกันหมดเลยคือไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น ตัวที่เป็น ทรงปัญญาหลังคาทรงปัญญาแล้วก็หรือแม้แต่ตัวตัวที่เป็นหลังคาที่เป็นดาด เราก็ใช้ ตัวฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยภายในบ้านเนี่ยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกห้อง นอนห้อง ตัวของห้องเมดหรือแม้แต่ห้องซักรีดอะไรพวกนี้ครับตำแหน่งอะไรพวกนี้เราเราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัวของสระว่ายน้ำเราก็จะมีให้เลือกอยู่อยู่สองแบบก็คือ แบบที่เป็น สัดส่วนที่ ระหว่างที่การทำงานระหว่างตรงที่เป็นมีสระเด็กสระผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับก็คือเราก็จะมีการแบ่งเป็นสองแบบแต่ว่าในมุมที่เป็นบาร์บีคิวหรือว่ามุมที่เป็นห้องน้ำหรือว่าโซนที่เราอาบน้ำล้างตัวเนี่ยก่อนที่เราจะลงสระนี่ก็จะใช้แบบเดียวกันทั้งหมดครับลองติดตามดูครับว่าใน เพจเราเนี่ยความคืบหน้าเราเนี่ยเวลาเรา ทำงานแล้วเนี่ยหรือว่าตัวของดีไซน์เราเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งตอนนี้ ในส่วนของแบบที่เป็นแบบ ตัวของหลังคาที่เป็นหลังคาทรงปัญญาเนี่ยมันก็จะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าตอนนี้เราปรับแบบทำทำให้มันดู smooth ขึ้นทำให้มันดูมีความลงตัวมากขึ้นด้วย ตัวของกฎหมายที่ที่เราต้องยึดหลักก็คือตัวของระยะล่นจากตัวของกำแพงเข้ามาถึงตัว ระหว่างกำแพงบ้านกับ กำแพงรั้วอันนี้ระยะล่นเนี่ยที่เราที่เราต้องทำตามกฎหมายให้ชัดเจนครับก็ตอนนี้เราก็มีการปรับกันนิดหน่อยแต่คาดว่าหลังสงกรานต์นะครับพอเปิดมาเนี่ย อีกสักสองอาทิตย์เนี่ยเราก็น่าจะมีการ ทำในเรื่องของ ยิงแอดแล้วก็โฆษณาได้ซึ่ง ราคาเนี่ยที่เราวางกันไว้เนี่ยเราก็อยู่ที่เริ่มต้นที่สิบแปด ล้าน นะครับสิบแปดล้านแล้วก็ในในระหว่าง ตัวของอาคารเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ให้อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดอีกสักไม่น่าเกินสองอาทิตย์เราก็จะมีการทำงานแล้วก็ส่งส่งออกไป แต่ว่าในในด้านของงาน interior เนี่ยงานภายใน เราก็จะจัดเต็มก็คือมีการทำงาน interior ที่ที่ครบทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นทุกห้องไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องรับแขกอะไรพวกนี้ครับเราจะใส่ให้ครบซึ่งตัวของบ้านต้นแบบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองได้มีการทำการโฆษณาหรือว่าเสียงตอบรับเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะเริ่มทำงาน ตัวของต้นแบบเพื่อที่จะทำงาน เริ่มงานในการที่จะทำการก่อสร้างครับตัวนี้ก็ลองติดตามกัน อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นหลักสำคัญคือบ้านเนี่ยเราต้องการให้บ้านเนี่ยอยู่กับธรรมชาติคือมีความเป็นธรรมชาติมีต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ ล้อมไม้ป่าหรือแม้แต่ไม้พวกไม้ยืนต้นแล้วก็ตัวของไม้ที่เป็นต้นไม้ที่เป็นไม้ผล เราก็จะใส่เข้าไปแล้วก็ตัวของโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนสำหรับปลูกผักปลอดสารพวกนี้เราก็จะใส่เข้าไป แม้แต่ตัวของสระที่เป็นสระที่เรากักเก็บน้ำเพื่อที่จะนำมาใช้รดน้ำต้นไม้พวกนี้ครับคือมันเป็นเรื่องของงานสวนซึ่งตรงนี้เราจะให้ความสำคัญมากเพราะว่าพื้นที่เนี่ยที่เราแบ่งไว้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ สามส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็นตัวบ้านส่วนที่เป็นสันทนาการก็คือรอบสระว่ายน้ำแล้วก็ตัวของสระว่ายน้ำแล้วก็ตัวของ ตัวของสวน ซึ่งเป็นทั้ง ตัวของ ต้นไม้แล้วก็ตัวของสระที่เป็นสระธรรมชาติที่เราขุดบ่อไว้เพื่อที่จะนำน้ำขึ้นมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตร ซึ่งตรงนี้ เรา ทำงานเตรียมไว้ค่อนข้างที่จะไปค่อนข้างที่จะเยอะครับแล้วก็พอหลังต้น พอเข้าหน้าฝนเนี่ยเราก็จะเริ่ม เราก็จะเริ่มในการที่จะเริ่มเอาต้นไม้มาลงบางส่วนเพราะว่าตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของตัวอาคารเราค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วแล้วก็เราก็จะเริ่มตัวของ ที่ดินที่เป็นแปลงที่เป็นต้นแบบเนี่ยเราก็จะเริ่มลงต้นไม้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ ล้อมที่เราจะมาตั้งมาลงครับตรงนี้เราก็จะเริ่มทำงานเพื่อที่จะเป็นไปตามสเต็ปเพราะว่าเราอยากให้ หน้าฝนที่จะถึงเนี้ยเราจะได้ทำงานในเรื่องของงานสวนไปก่อนเพื่อที่จะทำให้มันดูแล้วมันมี มันมีความเขียวมันมี มันมีสวนที่อยู่รอบๆบ้านครับอันนี้ก็ลองติดตามกันครับว่าเราทำงานแล้วจะเป็นยังไงครับก็สำหรับ บ้านที่หัวหินครับวันนี้ก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านครับมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นเทศกาลใหญ่ที่สุดละสำหรับประเทศเราครับแล้วก็เป็นเทศกาลที่ คนหลากหลายเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเราครับก็ ขอให้มีความสุขกันแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันครอบครัวด้วยแล้วก็ทุกคนก็อยู่กับครอบครัวผมว่าก็น่าจะมีความสุขกันสำหรับวันนี้ เรื่องเล่าจากบ้านที่หัวหินลาแค่นี้ครับ เจอกันใหม่อีกเจ็ดวันสวัสดีครับ